นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัปปมาเทนะสัมปาเทธาติธรรมโมสกัจังโสตพโพตีนบบดี้ <c oughs> จะได้วิสัชนาพระธรรมเทศนาของพระภูมิพระภาคเจ้าเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาความเชื่อ และวิริยะยะความภาคเพียรของท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัทให้เจริญงอกงามก้าวหน้าในทางแห่งศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดาอันเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายกว่าจะยุติลงด้วยเวลา ธรรมเทศนาในวันนี้เป็นธรรมเทศนาพิเศษสารบเหตุเป็นวันข้าวพรรษาดังนั้นจะได้กล่าวถึงสิ่งที่พุทธบริษัททั้งหลายจะพึงกระทำในใจเนื่องในวันเช่นวันนี้เพื่อสำเร็จประโยชน์แห่งตนแห่งตน ตามสมควรแก่สติกำลังวันข้าวพรรษาเช่นวันนี้มีขนบรรมเนียมประเพณนีสำหรับที่จะบำเพ็ญกุศลและกระทำสิ่งซึ่งจะต้องกระทําให้ดเีเป็นพิเศษสำหรับแต่ละบุคคล จนกว่าจะตลอดพรรษาซึ่งเมื่อบรรพชิตในวัดวาอารามก็ได้กระทำวัดปฏิบัตินั้นๆให้ดีเป็นพิเศษตลอดการพรรษาเช่นเดียวกันนี่ก็เป็นขนรจำเนียมประเพณี ที่มีมาแต่บบราณการ <c oughs> ทั้งนี้เพราะเหตุว่าในวันที่เป็นวันข้าวพรรษาเช่นนี้นั้นเป็นโอกาสที่สะดวก <c oughs> ที่แต่ละคนจะประพฤติปฏิบัติอะไรให้ติดต่อกันไปอย่างสม่ำเสมอ <c oughs> ถ้าเป็นเวลานอกพรรษาภิกษุย่อมจาริกไปในที่นั้นๆถ้ามกีกิจการเกิดขึ้นผิดแปลกแตกต่างกันไปจึงเป็นการยากที่จะทำสิ่งใดให้สม่ำเสมอตลอดเวลาระยะยาว ขั้นถึงวันจำพรรษามีวินัยบัญญัติไว้ไม่ให้จาริกไปในที่ใดตลอดสามเดือนคือเก้าสิบวันจึงมีระยะยาวพอที่จะระพติปฏิบัติสิ่งใดให้สม่ำเสมอติดต่อกันไปและมีความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปจนได้รับ ประโยชน์เต็มตามความมุงม่งหมายนั้นๆเพราะฉะนั้นจึงมีการตั้งจิตอธิษฐานว่าเราจะกระทำวัดปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งให้ดีที่สุดจนตลอดเวลาในพรรานี้พวกที่เป็นขราวาสก็ประพฤติพรมจรรย์อย่างขราวาสที่เป็นบนรรพชิต <c oughs> ก็ไประพฤติพรหมจรรย์อย่างบรรพชิตให้สุดความสามารถแห่งตนแห่งตนคำว่าพรหมจรรย์ในที่นี้หมายถึงวัดปฏิบัติที่จะทำให้ดีเป็นพิเศษยิ่งกว่าธรรมดาแล้วยังจะกระทำให้สม่ำเสมอหาไม่ลุ่มลุ่มดอนดอน เรียกว่ากระทำจนสุดกำลังของสติปัญญาความสามารถจึงได้เรียกว่าพรหมจรรย์แม่ที่สุดแต่ว่าเด็กๆเ,เล็กๆจะสมาทานอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งจะปฏิบัติให้ได้ตลอดพรรษาอย่างนี้ก็ยังเรียกว่าเป็นพรหมจรรย์ของเด็กตัวเล็กๆนั้น แม้ที่สุดแต่ว่าจะอธิษฐานว่าจะใส่บาตรให้ตลอดพรรษาเมื่อตั้งใจกระทำให้สุดความสามารถของตนก็ยังจะเป็นพรหมจารันสำหรับเด็กเล็กๆคนนั้นที่ผู้ใหญ่ที่โตแล้วก็เลือกวัดปฏิบัติอย่างใดที่มันเหมาะสมที่ควรกระทำอย่างยิ่งสำหรับ ถือไว้ประพฤติปฏิบัติให้เต็มความสามารถตลอดพรรษาก็จะเป็นปรหมจันท์ของบุคคลนั้นๆไปตามประษาคาราวาส <c oughs> และบางอย่างก็ตรงกันกับของบรรพชิตดังนี้ก็มีสำหรับบรรพชิตนั้นก็จะอธิษฐานในสิ่งที่เป็นวัดปฏิบัติ นับตั้งแต่ว่าจะไปบินตบาทไม่ให้ขาดหรือว่าจะทำวัดเช้าทำวัดเย็นไม่ให้ขาด <c oughs> หรือว่าทำกรรมฐานภาวนาเป็นเวลาเท่านั้นเท่านี้ตลอดพรรษาไม่ให้ขาดอย่างนี้จะเรียกว่าเป็นพรหมจาร์ สำหรับพิกสุนั้นในส่วนการกระทำให้มีขึ้นแม้ในส่วนการละก็ยังมีวัดปฏิบัติที่จะต้องละอ <c oughs> ย่างคราวาสว่าตั้งใจจะละอะไรในพรรษานี้ก่อนละให้จริงๆเมื่อที่สุดแต่ว่าจะไม่สูบบุรีตลอดพรรษานี้ ก็จะไม่สูบจริงๆ่วันประชิตธจะละสิ่งเดียวกันอย่างนั้นมันก็ยังเป็นการดีแต่ยังมีอะไรมากไปกว่านั้นที่จะละได้มากไปก็เลือกเอาเองตามความพอใจรวมความแล้วก็ให้เป็นว่ามีการประพฤติรรมจันทร์อย่างหนึ่งอย่างใดจนสุดความสามารถของตนของตน สำหรับสิ่งที่เรียกว่าพรหมจรรย์นั้นถ้าจะกล่าวในขั้นตั่วไปและกว้างขวางและสูงสุดแล้วมีพระพุทธภาสิทธ์ตรัสไว้ว่าทัตตะฐานะกุสโลและติวิทูประปะริกขนังนี่ไดความว่า <c oughs> พิจารณาซึ่งขันห้าว่าขันห้านี้เป็นอย่างไรพิจารณาว่าอะไรเ,ะเป็นที่เกิดขึ้นแห่งขันห้าและพิจารณาว่าอะไรเ,ะเป็นที่ดับไปแห่งขันห้าแล้วว่าอะไรเป็นหนทางให้ถึงความดับไปแห่งขันทั้งห้า นี่หก็นับได้เป็นสี่อย่างแล้วคือพิจารณาว่าขันห้าคืออะไรหรือเป็นอย่างไรนี่นับเป็นอย่างหนึ่งแล้วว่าอะไรเป็นเหตุเป็นแดนเกิดแห่งขันห้านี่ก็เป็นอย่างหนึ่งความดับแห่งขันห้าเป็นอย่างไรนี่ก็อย่างหนึ่งทางถึงความดับแห่งขันห้าเป็นอย่างไรนี่ก็อย่างหนึ่งเป็นสี่อย่าง ทีนี้ยังพิจรารณาถึงลักษณะสามอย่างของขันทั้งห้านั้นอย่างแรกคือพิจารณาอัตสาธะสิ่งสิ่งอัตสาธะคือความรู้สึก <c oughs> ยินดีในความยั่วยวนรสอร่อยอันจะพึงได้จากขันธ์ห้านั้นนี่อย่างหนึ่ง ถ้าพิจารณาถึงโทษอันจะเกิดจากขันห้านนั่นอย่างหนึ่งถ้าพิจารณาถึงหนทางที่จะดับหรือออกไปเสียได้จากโทษนั้นนั่นหนึ่งรวมเป็นสามอย่างบวกเข้ากับสี่อย่างทีแรกก็เป็นเจ็ดอย่างในเจ็ดอย่างนี้เรียกว่าสัตตฐานะกุสโลเป็นผู้ฉลาดในฐานะเ็ดประการ นี่หมวดหนึ่งหมวดที่สองเรียกว่าติวิทะอุปริคกนงังทาหาธาทั้งปวงพิจารณาอาญาตนะทั้งปวงและพิจารณาปฏิจจสมุปบาทรวมกันเป็นสามอย่าง นี้อีกหมวดหนึ่งหมวดแรกมีเจ็ดอย่างหมวดหลังมีสามอย่างก็รวมกันเป็นสิบอย่างทั้งสิบอย่างนี้เรียกว่าเป็นพรมจริยวาทคือการอยู่ด้วยการปสะพฤติพรหมจันหมายถึงพรมจันในระดับสูงพิจารณาขันห้าอยู่อย่างนี้ พิจารณาธาตุอายตนะปฏิจจสุบาทอยู่อย่างนี้เป็นประจำสำหรับสำหรับบุคคลผู้ยังไม่เป็นอาเสขะคือยังจะต้องปฏิบัติอยู่ธรรมะทั้งสิบนี้เรียกว่าอาคมนียปฏิปทาคือ ทมที่จะต้องประพฤติปฏิบัติให้ลุให้ถึงแต่ถ้าเป็นบุคคลผู้เป็นพระอาหารหันต์แล้วก็ยังปฏิบัติอย่างนี้อยู่นี่เรียกว่าสัตตะวิหารคือธรรมเป็นที่อยู่สบายอย่างติดต่อกันของพระอาหารหันต์นั้นนั่นนี่ก็เป็นการแปลกอยู่ที่ว่าขพอปฏิบัติอย่างเดียวกันนี่ยังไม่เป็นพระอาหารหันต์ก็ปฏิบัติ ในฐานะเป็นสิ่งที่จะต้องปฏิบัติให้ได้เมื่อเป็นพระ r h ันแล้วก็ยังปฏิบัติเพื่อหาสุขสนุกสนานในการพิจารณาอย่างติดต่อกันดังนั้นผู้สำหรับผู้ที่ยังต้องปฏิบัตินั้นจึงเรียกว่าอาคัมมนียะปฏิปทาหรือเรียกว่าปฏิปทาหรือข้อปฏิบัติ แต่สำหรับพระอรหารนั้นเรียกไปเสียว่าสัสตตวิหารแปลว่าธรรมะเป็นเครื่องยูเพราะว่าพระอรหารไม่ต้องปฏิบัติอะไรอีกต่อไปแล้วถ้าไปปฏิบัติอะไรข้าวมันก็กลายเป็นวิหารธรรมคือธรรเป็นเครื่องยูแล้วก็ประพฤติปฏิบัติเหมือนกันทั้งสิบอย่างนี้ ผู้ใดมีความปรารถนาจะประพฤติพรมจรัรรย์ซึ่งเป็นตัวแท้เป็นหัวใจของพุทธศาสนาก็จงปฏิบัติในทำสิบประการนี้เถิดก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติจริงตามหัวใจของพรหมจรรย์ในประพุทธศาสนาเหมาะสมแก่กาลเวลาที่จะปฏิบัติในพรรษา นี่เป็นการแสดงให้เห็นว่าวันเช่นวันนี้ตลอดพรรษาอย่างนี้เราจะต้องกระพริบกระทำอย่างไรจึงจะมีพรหมจรรย์อย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้นแล้วเป็นไปด้วยดีจนตลอดพรรษานั่นแหละจะได้ชื่อว่าเป็นผู้เข้าพรรษามีพรรษา ระพฤตธรรมอย่างที่เรียกว่าจำพรรษาได้โดยแท้จริงขอให้ท่านต่างหลายทุกคนจงถือเอาประโยชน์อันนี้ให้ได้ตามสมควรแก่สติกำลังของตนจงทุกๆคนเถิดธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีโดยเพื่อการะชนี